สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Make It Happen นะคะ ช่องที่จะทำให้คุณเนี่ยได้พัฒนาตัวเองอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน สาม อย่างที่ทำได้ไม่ยากนะ แต่ว่ามีพลังในการเปลี่ยนชีวิตเราได้นะคะ ซึ่งจะใช้ตัวย่อว่า A B แล้วก็ C เลยในภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะ อ่า กิจวัตรอย่างแรกนะคะก็คือ Awesome Alarm หรือว่าก็คือ เสียงปลุกจากนาฬิกาอันแสนยอดเยี่ยมนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นนาฬิกาปลุกก็ได้นะ จะเป็น ตั้งเวลาปลุกในมือถือก็ได้นะคะ ทำได้ง่ายๆ สาม step เลยค่ะ คือ step แรกเนี่ยก็คือ เอ่อพอ alarm ดังหรือว่าเสียงปลุกดังปุ๊บ ให้เราพูดขึ้นมาเลยว่ายอดเยี่ยมหรือว่าเยี่ยมเลยอะไรทำนองนี้นะคะ step ที่สองก็คือให้ลุกขึ้นมาจากเตียงนอนนะคะ แล้วก็ไปปิด alarm นั้น ส่วน step ที่สามเนี่ยก็คือให้เราไปทำกิจวัตรประจำวันอื่นๆของเราเลย ไม่ว่าจะเป็นแปรงฟันอาบน้ำนั่งสมาธิอ่านหนังสืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาพูดในรายละเอียดกันนะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือว่าพอเสียงปลุกดังปุ๊บให้เราพูดเลยว่ายอดเยี่ยมหรือเยี่ยมเลย ไม่จำเป็นต้องตะโกนก็ได้นะ พูดเบาๆก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่นอนอยู่ข้างๆเนี่ยเขายังไม่ตื่นนะคะ อันนี้ step นี้สำคัญมากห้ามข้ามนะคะ ให้พูดเสมอ เพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนกับปลุกพลังในตัวเราขึ้นมา ให้เรารู้สึกมีพลังงานเริ่มต้นวันใหม่ด้วยดี แล้วก็เป็นการบอกจิตใต้สำนึกเราว่าเออเราจะมีปฏิกิริยาแบบนี้นะ ตั้งแต่ต้นวัน มันจะแตกต่างกันชัดเจนเลยกับการที่พอเสียงนาฬิกาปลุกดังแล้วเออเราแบบพูดว่าโอ้ วันใหม่อีกแล้วเหรอ เช้าอีกแล้วเหรอ ไม่อยากตื่น ไม่อยากไปทำงานเลยอะไรเงี้ยนะ พลังงานในการเริ่มต้นวันมันจะต่างกันชัดเจนนะคะ ส่งผลให้ทั้งวันนั้นน่ะเราทำอะไรหลายๆอย่างได้ดีนะ ถ้าเราเริ่มด้วยการที่พูดว่า โอ้ ยอดเยี่ยม เยี่ยมเลยนะคะ
Wow.
เอ่อ แล้วก็ข้อสองเนี่ยก็คือว่าให้เราลุกขึ้นมาจากเตียงเลย แล้วก็ไปปิดอะลามใช่ไหมคะ อาจจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้สักประมาณ ห้า วินาที เราก็ลุกขึ้นมาเลย อย่านอนต่อนะ ตรงนี้เคยมีคนทำ research ไว้นะคะ ดอกเตอร์ไอรีน โรเซน ที่ University of Pennsylvania เนี่ย เขาทำ research เอาไว้ว่า เวลาที่เราขยับร่างกายลุกขึ้นมายืนเนี่ย มันจะทำให้ร่างกายเราเด็กกระปรี้กระเป๋าขึ้นมารู้สึก active ขึ้นมาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้สึกนอนอิ่มหรือสดชื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรนะ แต่เราจะกระปรี้กระเป๋า active ขึ้นมาแล้วมันก็จะทำให้เรามีแนวโน้มที่จะไปสร้างนิสัยดีๆอื่นๆที่ทำให้เราสุขภาพดีด้วยนะคะ แล้วพอเรา active เนี่ยเราก็มีแนวโน้มที่จะไม่ไปกดปุ่ม snooze ที่นาฬิกาหรือว่าโทรศัพท์ของเรานะ จากงานวิจัยของ มหาวิทยาลัยนอตเตอร์ดามนะคะ ที่ตีพิมพ์ลงใน Sleep Journal ซึ่งจัดทำโดย Oxford University Press นะคะ ก็คือเขาจะบอกเลยว่าคนที่กดปุ่ม snooze เนี่ย มีผลเสียกับร่างกาย คือทำให้เราเหมือนร่างกายเรามีความเครียดมากขึ้นอ่ะ เราต้องคอยตั้งการ์ดอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะ ไอตัว alarm นาฬิกาปลุกมือถือเราเนี่ยมันจะดังขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ฮอร์โมนความเครียดเนี่ยหลั่งเยอะขึ้นนะคะ การเต้นของหัวใจเนี่ยอัตราการเต้นหัวใจเร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เราหลับไม่ค่อยลึกในครั้งต่อๆไปด้วย อีกทั้งยังทำให้การโฟกัสของเราในวันนั้นเนี่ยลดลง แถมทำให้สมรรถภาพการทำงานหรือ performance ของเราลดลงด้วยนะคะ อืม ก็คือไม่ค่อยดีนะ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรจะไปกดปุ่มนะคะ ก็คือให้ตื่นเลยนะ แล้วอารมณ์เนี่ยก็จะแย่ลงด้วยนะ ถ้าเราไปกดปุ่มนั้น เราก็เดี๋ยวก็ต้องมาตื่นอีกอยู่ดี จากการที่ alarm มันก็จะดังขึ้นอีกอยู่ดีนะคะ มีอีกคนหนึ่งที่เขาทำวิจัยนะ เขาบอกว่าคนที่กดปุ่ม snooze เนี่ย มักจะมีแนวโน้มกลับไปนอนต่อ นอนแซวอยู่บนเตียงอาจจะไม่ได้หลับลึกจริงๆนะ ถึงวันหนึ่งเนี่ย ยี่สิบหกจุดเก้า นาทีค่ะ ซึ่งพอรวมๆแล้วปีหนึ่งเนี่ยรวมเป็นเวลาถึง ยี่สิบ วันเลยนะคะ ที่เสียไปเปล่าๆ แทนที่จะได้เอาไปทำอะไรอย่างอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ลุกขึ้นมาเลยดีกว่านะ ส่วนข้อที่สามก็คือให้เราไปทำกิจกรรมอื่นๆ ในชีวิตประจำวันของเราแปรงฟัน เอ่อ ดื่มน้ำเดินเล่น นั่งสมาธิอาบน้ำอะไรก็ได้ สเต็ปนี้สำคัญตรงที่ว่าอย่าเพิ่งเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คอีเมล Facebook ไลน์ อะไรทันทีนะคะ แล้วก็อย่ากลับไปนอนต่อนะ ให้ทำกิจวัตรประจำวันทั่วๆไปจะเป็นการเริ่มต้นวันได้ดีกว่านะคะ ส่วนนี้กิจวัตรอันที่สองเนี่ยจะขึ้นต้นด้วยตัว B ก็คือ Beautiful Bed นะคะ ก็คือเป็นการ จัดเก็บเตียงให้สวยงาม ถ้าเกิดทำได้สวยงามระดับโรงแรมห้าดาวได้เลยยิ่งดีนะ อันนี้เป็นการฝึกวินัยในตัวเอง แล้วก็เหมือนเป็นการบอกตัวเองด้วยว่าเรารักตัวเองอะเราอยากให้ของขวัญกับตัวเราเองใช่ไหมคะ ลองจินตนาการดูว่าสมมุติเราไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆ เราถึงเวลาที่เราจะได้พักผ่อนล้มตัวนอนบนเตียงแล้วเราเห็นเตียงโอ้โหว้าวแบบเหมือนของโรงแรมห้าดาวเลย เราจะรู้สึกว่าโอ้เหมือนเราได้ของขวัญนะเหมือนมีคนทำอะไรดีๆเตรียมไว้ให้เรานะคะ ก็จะฝึกทั้งนิสัยที่ดีในตัวเราคือสร้างวินัยแล้วก็รู้สึกดีไปด้วยนะเหมือนได้ของขวัญ มีงานวิจัยบอกว่าเวลาที่เราได้นอนบนเตียงที่มันสะอาดเรียบร้อยสวยงามเนี่ย เราจะหลับลึกขึ้นนะคะ สุขภาพดีขึ้นความเครียดลดลงนะ แล้วก็มักจะมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนกิจวัตรข้อสามนะคะ ก็ทำไม่ยากนะ ขึ้นต้นด้วยตัว C ก็คือ Clean Hydration นะคะ ก็คือการดื่มน้ำ พอตื่นขึ้นมาเนี่ยให้เราดื่มน้ำเป็นสิ่งแรกก่อนที่เราจะดื่มอย่างอื่นนะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟชาหรืออะไรอื่นๆ ดื่มน้ำไปเลยหนึ่งแก้วจะแก้วเล็กแก้วใหญ่ก็ได้นะคะ จะเป็นการช่วยให้ เลือดเราที่ข้นในช่วงที่เรานอนหลายชั่วโมงแล้วเราไม่ได้ดื่มน้ำอะไรเลยเนี่ย มันก็คือจะ ร่างกายเนี่ยจะได้รับ น้ำเข้าไป แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นนะคะ เพราะเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยมีปฏิกิริยาชีวเคมีซึ่งต้องใช้น้ำเป็น ส่วนประกอบในปฏิกิริยานั้นเยอะแยะมากมายเลยปฏิกิริยาที่จำเป็นทั้งหลายแหล่ต่อการทำงานของเซลล์ในร่างกายนะคะ แล้วก็พอดื่มหนึ่งแก้วแล้วเนี่ยจากนั้นทั้งวันจนกระทั่งถึงก่อนที่เราจะเข้านอนเนี่ยก็ให้ดื่มประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง ลิตรนะคะ อันนี้ก็เป็นการฝึกวินัยอย่างหนึ่งนะอืมแล้วก็สุขภาพจะดีขึ้นขับถ่ายของเสียอะไรได้ง่ายขึ้นผิวหนังก็จะดูชุ่มชื้นเปล่งปลั่งขึ้นด้วยค่ะ เป็นไงคะทำไม่ยากใช่ไหมคะสามอย่าง A B C สิ่งเล็กๆเนี่ยแหละค่ะที่จะ มีพลังในการเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไงลองเอาไปทำกันดูนะคะเราได้ผลยังไงก็หรือว่ายากง่ายยังไงก็มาแชร์กันได้ที่คอมเมนต์นะคะ ก็ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองกันทุกวันนะคะเพราะว่าโลกเราเนี่ยยังมีหลายคนที่รอให้คุณเนี่ยเอาพรสวรรค์ทักษะความสามารถพิเศษที่คุณเท่านั้นที่มีออกมาช่วยเหลือพวกเขากันอยู่ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ